สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ส้มชวนเข้าครัวพามาทำของกินร่อยๆกันแล้วค่ะ วันนี้ไปลาดมาค่ะ ได้ซื้อปลาอินทรีมานะคะ เป็นปลาอินทรีเค็มนะคะ เนื้อแน่นๆพอดีเลยค่ะ เอามาทอดค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เนี่ยเราจะทอดกับไข่นะคะเพื่อไม่ให้ปลาอินทรีนะคะ เนื้อแตกละเอียดนะคะ ให้มันทอดออกมาแล้วเป็นชิ้นสวยงามนะคะ เวลาทอดนะคะก็ให้ใช้ไฟอ่อนๆนิดนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ทอดไฟเบาๆนะคะ ค่อยๆทอดไปใจเย็นๆนะคะ จะได้ปลาอินทรีที่มีเป็นชิ้นแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มันก็น่ากินใช่ไหมคะทุกคน สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักไปใส่จานสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ อืมหอมจริงๆเลยค่ะทุกคน เหนื่อยข้าวแล้ว ทอดเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมเครื่องยำกันนะคะกันนี้เลยมีแค่นี้เลยค่ะ ก็คือหั่นพริกนะคะ แล้วก็ซอยหอมค่ะ แล้วก็เอามาโรยบนปลานะคะ ที่เราทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมความเปรี้ยวด้วยมะนาวอีกสักลูกค่ะ อืม น่ากินมากเลยค่ะ เหนื่อยข้าวแล้วนี่ค่ะทุกคน ตักข้าวร้อนๆมานึ่งจานค่ะ มาลองกินแล อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ไปลองทำกันแลนะคะ พบกันไหมในคลิปหน้านะคะ ถ้าถูกใจอยากกดใจและกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
صاحي نايم وانت على بالي.